ต่อจากนี้ไปเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่ง ที่พวกเรานั้นได้เสียสละเวลา มาร่วมทำบุญถวายโลงศพ ผ้าห่อศพ น้ำมันเผาศพ โลงเย็น ซึ่งวันนี้นับได้ว่าเป็นมหามงคล เป็นบุญญาฤทธิ์ เป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อย่างยิ่ง ต่อจากนี้ไปใครก็ตามที่มีเคราะห์ มีทุกข์ มีโศก มีโรค มีภัย เจ้ากรรมนายเวรมาเบียดเบียนก็ตาม ปีชงก็ตาม ไม่สบายก็ตาม เกิดอุบัติเหตุก็ตาม ดวงติด ชีวิตติดขัด ชีวิตมืดมนอนธการ การงานการเงินไม่ราบรื่น ไม่คล่องตัว ให้พวกเราตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด เอาศีรษะแตะที่โลงศพ อธิษฐานเอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด ใครที่เปลี่ยนชื่อมาแล้วให้ตั้งจิตอธิษฐานเอ่ยชื่อเก่าก่อน เสร็จแล้วเอ่ยชื่อปัจจุบันตาม นี่เป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า เอเตนะ สัจจวัชเชนะ คำสัตย์คำกล่าวนี้เป็นคำจริง เทวดาก็ย่อมรับรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ย่อมรับทราบ เทวดาทั่วสารทิศก็ไม่อาจจะต้านทานคำที่เราอธิษฐานได้ เพราะฉะนั้นแล้วนี่เป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่ง บอกว่าชีวิตติดขัด ดวงตก ตกงาน ทำมาหากินไม่ราบรื่น ไม่คล่องตัว ชีวิตเจ็บออดๆ แอดๆ 3 วันดี 4 วันไข้ การเงินก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ ทำอะไรก็ติดขัดไม่สมหวัง ชีวิตมีแต่ดวงซวย นี่แหละคือสิ่งสำคัญให้พวกเราตั้งใจอธิษฐานนะโยมนะ ใครที่เคยเสียลูกไปแท้งก็ดี เจ้ากรรมนายเวร พ่อเกิดแม่เกิด สัมภเวสี เปรต อสุรกาย ดวงวิญญาณทั้งหลายที่มารังควาน ทำให้เราตกต่ำ ทำให้เราติดขัด ให้เราอธิษฐานดีๆ นะโยมนะ วันนี้โลงศพ 500 โลง ผ้าห่อศพ น้ำมันเผาศพ โลงเย็น จะฝากสิ่งที่ไม่ดีไปจากตัวเรา